ฝันเห็นจรวด เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการรอคอยนะครับ หรือว่าทำอะไรที่ต้องอาศัยเวลานะครับ ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อน แล้วก็อยากจะทำอะไรให้เสร็จเร็วๆนะครับ เพราะว่าท่านเองอาจจะไม่ต้องการให้อะไรค้างๆนะครับ แต่อะไรก็ตามนะครับ ควรจะใจเย็นนะครับ แล้วก็ใช้ความอดทนให้มากนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆนะครับ สิ่งจำเป็นสำหรับท่านนะครับก็คือให้ลองมองสิ่งต่างๆ แบบผู้ใหญ่ดูบ้างนะครับ คือเปลี่ยนจากการใช้อารมณ์นะครับ มาเป็นใช้ความสุขุมรอบคอบมากขึ้นนะครับ แต่แฝงไว้ด้วยความเด็ดขาดนะครับในการจัดการเรื่องที่เผชิญอยู่นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์มันจะออกมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม ดีกว่าเราใช้อารมณ์ ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกนะครับ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับในสิ่งต่างๆนะครับ บางท่านก็อาจจะอยากซื้อของแพงๆเอาไว้ใช้ อยากได้เครื่องประดับสวยๆราคาแพง อยากซื้อโน่นซื้อนี่อยากไปหมดเลยนะครับ มีความต้องการอย่างมากมายนะครับ บางท่านก็ได้ออกไปเที่ยวได้เจอผู้คนนะครับ ได้เห็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตชีวาท่านคึกคักมากขึ้นนะครับ ท่านอาจจะหลงไหลไปกับแสงสีเสียงนะครับ สังคมใหม่ๆที่ไม่เคยพบเจอระวังความฟุ้งเฟ้อค่าใช้จ่ายที่มากเกินไปนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ว่าสนุกสนานนั้นมันเป็นสิ่งที่ ชั่วครู่ชั่วคราวนะครับ เป็นภาพลวงตานะครับ อย่างไรก็ตามก็ไม่ควรประมาทในเรื่องการใช้ชีวิตนะครับทำอะไรก็ขอให้มีสตินะครับ มีอะไรนะครับ ขอให้คิดถึงครอบครัวให้มากนะครับ แล้วก็รอบคอบในการทำสิ่งต่างๆ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ การควบคุมอารมณ์ แล้วก็การเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับท่านนะครับ แม้ว่าท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านเอง จะรู้สึกลึกๆว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับโดยรวมแล้วในช่วงนี้ท่านก็จะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งเรื่องร่างกายนะครับเรื่องจิตใจนอกจากนั้นแล้วนะครับความเชื่อมั่นในตัวเองของท่านก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะกล้าตัดสินใจนะครับและพร้อมเผชิญหน้ากับอุปสรรคโดยไม่ย่อท้อความอดทนจะทำให้ท่านพ้นผ่านมันไปได้นะครับขออย่าเพิ่งทดท้อท้อใจท้อแท้สิ้นหวังอะไรง่ายๆครับ ท่านสามารถฟันฝ่าตรงนี้ได้แล้วก็ท่านจะประสบความสำเร็จแล้วก็ไปสู่เลเวลที่สูงขึ้น ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามทิศทางที่ท่านคาดคิดเอาไว้นะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อะไรมันเกิดก็ให้มันเกิดไปนะครับไม่อยากจะใส่ใจในเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของท่านนักในเรื่องของการงานหากนะครับไม่ได้งาน ที่จะได้เดินทางหรือออกไปนอกสถานที่บ่อยๆอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายได้นะครับเพราะว่าพื้นฐานแล้วนะครับท่านอาจจะชอบตื่นเต้นท้าทายนะครับหากเจอแต่เรื่องซ้ำซากเดิมๆนะครับก็จะทำให้เบื่อนะครับควรลองปรับทัศนคติในเรื่องของงานดูนะครับอาจจะพอช่วยได้บ้างการเงินก็อาจจะไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บนักนะครับอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้เก็บเงินไม่ได้ตามเป้าหมายที่ท่านวางเอาไว้นะครับ ความรักนะครับหากคนยังเป็นโสดก็ระวังเจอคนเจ้าชู้รักสนุกไม่ได้คิดจริงจังกับท่านนะครับก่อนตัดสินใจคบใครนะครับให้ดูดีๆนะครับใช้เวลาศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้นานหน่อยนะครับหากคนที่มี คนรักอยู่แล้วนะครับก็จะมี รู้สึกความรู้สึกว่าคนรักนี้ยากจะคาดเดาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับในระยะนี้
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 3 หมายเลข 15 หมายเลข 8 หมายเลข 0 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 0 หมายเลข 3 หมายเลข 8 หมายเลข 15